เออ
เปิดตลาดดูเนอะ
เปิดตลาด
เป็นตลาด
อารมณ์เหมือนตลาดหุ้น
เออ
ได้เวลาเราก็ต้องเปิด
เอ้ยแต่ไม่ใช่ เอ ไอ ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โห
แรงมาก
ถอดเลยตรงเนี้ย
โคตรเสียเลย
มันเสียชื่อเลยเนาะ
ก็เดินป่ามาเป็นเดือน
เออ
ทำไมอยู่ดีมันถึงแบบ เก็บงำขนาดนั้น
อืม
เก็บงำคือ
เก็บงานคุณ
ปกปิดมิดชิดไม่รู้เลยว่าเรามีร่างทองที่แบบว่า
ไม่มันไม่ได้ร่างทองอะไรเลยคือเดือนที่ผ่านมามันคือหนึ่งเดือนเท่านั้นแหละที่ผมเริ่ม activity เยอะเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเริ่มว่างขึ้นด้วยแล้วก็ มีอะไรทำเยอะอะไรเงี้ยก็จะแบบเล่นกีฬาเยอะมากๆช่วงนี้ activity เยอะมากคนแซวเยอะมากว่าแบบเออจะทำสักกี่อย่างชีวิตนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็ว่างก็เลยทำสนุกดี
อืม อืม
มันก็เป็นผลพลอยได้จาก activity เราอะไรเงี้ยครับ
มันบิวมันมันมันตั้งใจเหมือนครั้งที่แล้วป่ะหรือว่าอันนี้คือ
ไม่คือผมไม่ได้ตั้งใจว่าฉันจะต้องออกกำลังกายเพื่อมีซิกแพคไม่ใช่ผมตั้งใจก็คือฉันจะออกกำลังกายเพื่อให้ฉันไม่เหนื่อย
อืม
ก็เลยเดินป่ารับ
เพื่อสุขภาพ
ใช่เพื่อสุขภาพใช่เพื่อให้มันแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเพิ่ม stamina เคยเล่นเกมไหมถ้า stamina หมดมันก็จะแบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ
หรือว่าเพราะเราโสดมันเลยต้องทำกิจกรรมเยอะ
มันเลยมีเวลาเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่า
เออ
ก็ด้วยมันมี me time เยอะขึ้นอ่ะเป็นเวลาของเราที่ไม่ต้องรอลุ้นว่าใครรอเราอยู่อะไรเงี้ย
อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
เออ
ฮะ ไม่มีใครรอเราเลย
มันจะเป็นอย่างนี้
ๆทำไมทำไมเมื่อก่อนมันมีคนเมื่อก่อนเรารอเขาหรือเขารอเรา
เออ เออ
ไม่รู้มันก็แล้วแต่คน
เออ
ไอ้อย่างคนนั่นน่ะ
คนก็คน
คนไหน
นั่นน่ะที่เพิ่งไปอ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวว่าใครหรอกแต่ว่าพอเรามีใครสักคนอยู่เนี่ยเราก็จะแบบนึกถึงเขาไงว่าเอ้ย
นอนนึกถึงเขาก่อน
ดึกมากไม่ได้นะเราก็ต้องแบบให้เวลาเขาหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอมันไม่มีใครที่ต้องแบ่งเวลาไปให้เราก็ให้ตัวเองได้เต็มที่ใช่
อืม
แล้วมันรู้สึกไงพอเราได้แบบนึกถึงตัวเองก่อน
นึกถึงตัวเองก่อน
ใช่แบบว่ามี
อ๋อ
ให้เวลาให้
แบบไม่
เวลาให้กับ
ตัวเอง
เป็นตัว
ตัวเองก่อน
อ๋อเออก็ดีแรกๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่เพราะว่ามันแปลกๆอ่ะมันมันไม่ค่อยคุ้นแต่ว่าตอนนี้มันก็ก็โอเคก็อิสระดีรู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็มีเพื่อนพร้อมที่จะลุยกับเราทุกทุก
อืม
แสดงว่าจะโสดยาว
กิจกรรม
เออ
เออ คิดว่าจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม
แสดงปักหลักยาวเลยหรือเปล่า
เสียชื่อนะ
เพราะว่า
ไม่รู้
แล้วแบบนี้
เสียชื่อนะ
มันมัน digital footprint ไงเข้าใจไหม
ไม่ใช่ไงก็ตีถามว่าเสียชื่อนะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้แต่ตอนนี้ตอนนี้แบบนี้
อ่าตอบไม่รู้เรื่องกัน
happy
อ่า happy มากี่เดือนแล้ว
อืม happy มาสักพักแล้ว
อ่าแต่เป็นเราเป็นคนที่นี่นะ
อะไรนะ
มันแบบต้องมี
โสดนานไม่ได้นะ
เออ
อันนั้นรอบก่อน รอบนี้ก็ต้องว่ากันอีกที
อ๋อเป็นเคสเคสไปเหรอ
เป็นแค่เคส season ที่แล้วมันจบไปแล้ว
ซีซั่นที่แล้ว
อันนี้ season ใหม่แล้วเราเราเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้
เออซี
เออ
หรือมันหรือว่ามันแล้วแต่คนที่จะเข้ามาด้วย
ใช่ไหมล่ะ
นี่แรงมากทำงาน
เนี่ยเกี่ยวไหม
โอ้ย
เฮ้ย
ต้องดูคน
ไม่รู้
ดูเราคิดนานอ่ะ
เออที่น่า
ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าจะจะมีโอกาสได้ไปเจอคนได้ยังไงอะตอนเนี้ยมันไม่ได้เจอใครเลยทำเจอแต่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ในป่า
พอเข้าไปป่า
อ่า
เจอแต่คนแปลกหน้า
อ่าจากครั้งที่แล้วคือหักดิบไม่เที่ยว อันนี้หักดิบก็คือไปเดินป่าเข้าป่า
เดินป่าไม่ต้องหักดิบก็แค่ว่า
หมายถึงว่าเข้าป่าไปเลยไงเพราะปกติคือไม่เที่ยวก็คือไม่เที่ยวเลยไม่สมมติ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็มันถ้าว่างก็ไปก็ถือว่าไปออกกำลังกายชมนกชมไม้ธรรมชาติสวยดี
แล้วมันจะเจอใครอะอยู่ในป่า
แล้วมันจะไปเจอใครอ่ะ
ไม่ระหว่างชนกชไม้เจอใครไหมเดินผ่านสวนกัน
ไม่เจอ
โอ้โห
ก็หวังว่าจะเจอตลอดอะไม่มีเจอแต่ฝน
เจอลูกหาบเหรอ
เออ
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็เดินป่ากันเยอะ
ผ่าผู้ชาย
คนเดินเยอะนะว่าไปคนเดินเยอะมากประเทศไทยป่าสวย
อืมแล้วได้เจอใครบ้างไหมเดินเจอเยอะๆอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เจอเจอหมาเจองูเจอนก จิ้งจก
โอ้โห
อะไรเงี้ยคนยังไม่ค่อย
แล้วเช็คไดเรกหรือเปล่าเราเผลอแพงไปอาจจะมีคนทักเข้ามา
เออเออดีเอ็มอย่างเงี้ย
หรอ
อืมเจอในไดเรกไหม
หรือขึ้นไป
ของ
มีไหม
บนบนบนภูเขามันมี
อย่างเงี้ย
เราจะทำหน้าตาดู
เน็ตไหม
ไม่มี
เจอในเล็กไหมแบบว่าคนที่อยากแบบพาเข้าป่าไปด้วยกัน
ไม่อ่ะรู้สึกว่าไม่อยากมีภาระอยากเข้าเอง
โอ๊ ย
เจอคนเดียวอะไร
อยากให้ตัดตรงเนี้ยลง ลงในลงในตอตอไม่อยากมีภาระ
เออ
ให้ลงแล้วก็เลื่อนดูแฮชแท็กไบ
ไม่อยาก
ให้ดูเลื่อนเวลามันจะแบบพอถึงมันจะได้เลื่อนขึ้น
เออ
ไม่อยากพูดเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหม ดิจิตอลฟุตปรินท์มันน่ากลัว
เออเราต้องรับผิดชอบคำพูดไง
ใช่ใช่ก็รับผิดชอบอยู่
เออ
อย่างน้อยเหล้าก็ยังไม่กินตอนนี้
เออ
ที่จริงเรามองเรื่องความรักอย่างวันเนี้ยพอมันโตขึ้นทุกอย่างมันดู เป็นอีก mindset หนึ่งขึ้นมาเลย
คือนะวันนี้มองเปลี่ยนไปมากๆเลยอะไรเงี้ยคือความรักมันไม่ใช่แค่รักอีกต่อไปแล้วอะมันหลายเรื่องประกอบไปด้วยหลายเรื่องแล้วก็ รู้สึกว่า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันเรามั่นใจในตัวเองมาตลอดว่ามันมันไม่ได้เรื่องยากอะไรเงี้ยกับ คือการมีแฟนเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่การมีแฟนที่ดีเนี่ยมีเป็นเรื่องยาก
อ่า
คือมันมันมันไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวมันต้องเข้าใจกันมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องเป็นอะไรที่มัน เชื่อใจวางใจไว้ใจกันได้ เหมือนเราเลือกคนที่จะอยู่กับเราไปจนวันสุดท้ายอ่ะเพราะนี่คบกับใครนี่ก็จริงจังทุกคนจริงจังไปหน่อย
จริงจัง
เออทีเนี้ยมันมันก็ต้องตั้งใจเลือกมากกว่านี้ไม่ได้ว่าแบบปล่อยใจ
จริงจังไปหน่อย
feel feel เมื่อก่อนจะรู้สึกว่า แบบอย่าไปที่เหตุผลกับมันมากแบบปล่อยไม่ต้องใช้เหตุผลความรักต้องใช้เหตุผลใช้แต่ความรู้สึกใช้หัวใจ
ใช้หัวใจ
ใช้หัวใจนำ
พังทุกรอบ
ก็คือตอนนี้ต้องใช้เหตุ
ตอนนี้คือเลยคิดว่ามันอาจจะต้องมีเหตุผลประกอบบ้างแล้วนะอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องมีปัจจัยอื่นด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง จะเป็นแฟนกับใครก็คงต้องเป็นเพื่อนกันก่อนอืม
อืมแต่เหตุผลที่เราสึกว่ามันต้องเป็นปัจจัยหลักเนี่ยวันนี้ที่ตัดสินใจว่าถ้าจะ
มีสักคน
open เปิด
ผมว่าเป้าหมายมันต้องไปในทางเดียวกัน
อืม
อืมแบบว่าไม่ได้หมายความว่าเอ้ยฉันจะเปิดร้านอาหารเธอก็อยากเปิดร้านอาหารเหมือนกันแล้วไปด้วยกันมันไม่ใช่นะมันแค่แบบมีโกที่มันแบบไกลๆที่มันไปในทางเดียวกันได้อะเขามีชีวิตของเขาเรามีชีวิตของเราแต่ว่ามันมีส่วนที่มัน intersect กันตรงกลางได้แล้วก็ไปด้วยกันได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าที่ผ่านมา เราจริงจัง ทุกคน
จริงจังจริงจังตลอดแค่คุยสักอาทิตย์หนึ่งก็เห็นภาพงานแต่งงานแล้วผมอะ
โอ้
โอ้
ย
แป๊บนึงเราผ่านทองหล่อเหรอ
ย
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแบบมันคิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละใช่ละคนนี้สุดยอดเจอละในที่สุดก็เจอที
ที่ผ่านมา
ไม่ไม่งั้นพี่ถามไปที่ผ่านมามันก็จะมันรักหรือมัน หลง
อ่า
ผมว่า stage ของการหลงมันไม่เกินสามเดือนหรอก
อ่าแต่นี่เราคิดเองนะ
แต่หลังจากนั้น เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ยกตัวอย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
อ๋อ
อะไรเงี้ยคือมันคือผมว่าอยู่กับใครนานๆมันก็รักหมดแหละแต่เพื่อนเรายังรักเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่เราก็ต้อง
แล้วมันเจ็บไหมแบบว่าพอมัน
จะร้องไห้แล้วเนี่ย
พอมันใช่
เสียงคนถามเจ็บกว่าผมอีก
หนูขับไปเดย์เหรอ
ผมเป็นคนคนนั้น
พอมันไม่ใช่แล้วอ่ะแล้วแบบเราจริงจังไปแล้วลงแบบลงใจไปแล้ว
เออ อันนี้ตัวเองอยู่ใบเนี่ย
คือมันมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้เจ็บที่ความความสัมพันธ์มันยุติลงอ่ะมันเจ็บที่ ภาพอนาคตที่เราวางไว้มันหายไปนึกออกไหม
อืม
แบบสิ่งที่เราวาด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 ฝันไว้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะมันมันไม่เกิดขึ้นแล้วมันเจ็บตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้กำแพง
แต่พอมันโดนซ้ำๆหลายรอบมันภาพนั้นมันยังอยู่ไหมหรือว่าภาพนั้นเราเริ่มกลัวว่า
มันจะไม่เกิดจริง
อืมอืม
ไม่เข้าใจไม่ได้
ภาพแต่งงาน
หมายถึงว่าพอพอมันเจ็บซ้ำๆอ่ะ
อืม
ภาพงานแต่งงานมันยังมีหวนไหมหรือว่ามันไม่คิดอะไรแล้ว
มีทุกรอบยกเว้นรอบนี้
อ๋อ
อืมตอนตอนนี้คือคือ
แรงมันไม่ได้เรียนแรงนะ
แสดงว่าไม่ได้เรียนรู้นะ
เออคือเหมือนเหมือนผมตั้งใจไว้ตลอดว่า คือไม่เกินสามสิบสามเอ็ดอ่ะผมน่าจะต้องแต่งงานแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้นะเพราะรู้สึกว่า มันอาจจะเร็วสำหรับใครหลายคนแต่ว่าเรารู้สึกว่าอืม
ช่วงอายุอ่ะ
เอออยากเลือกอ่ะอยากเลือกแล้วแล้วก็แบบค่อยๆเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือ ไม่เอาละ เป็นคุณลุงดีกว่า
อืมแต่ตอนนี้กำแพงหัวใจเราก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น
ก็หนามาก Attack on Titan เนี่ยบอก
โอ
โอ้
้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ไม่ไม่กลัวคน
มากมากมากกว่า
direct เข้าหา
มากกว่าเมืองจีนอีกนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอกำแพง
อย่างนี้ใครจะ direct
ทำไมทำไมทำไมไบร์ทอยู่ดีถึงต้องมาตั้งในช่วงวัยที่มัน
อืม
จะเป็น daddy ขนาดนี้
ไม่เข้าใจอีกแล้ว
หมายถึงว่าทำไมต้องมาตั้งในวัยที่มันจะเลขสามหรือว่าอะไรขนาดนี้ตั้งกำแพง
ตั้งกำแพงอะเหรอ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตพอดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ มีความสัมพันธ์มาเยอะมากๆอะไรเงี้ยคิดว่ามันจะดีมาหลายรอบมากๆแต่มันก็ไม่ดีสักทีจนตอนนี้เลยคิดว่าเออช่างมันเถอะ อย่าไปคิดมันเลยอะไรเงี้ยไปปล่อยมันไป
ถ้ามันใช่แต่มันก็ใช่เอง
ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองแต่อยากอยากแบบคือถ้ามันจะใช่คือต้องขอแบบรู้จักกันแบบบุคคลที่สามอะ
แต่แค่
มี
อืม
ที่ไม่ใช่คนจีบกันไม่ใช่หมายถึงว่าที่ไม่ใช่คนจีบกันคุยกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันนะเพราะผมเรียนรู้มาหลายครั้งแล้วมันไม่จริง
คนแนะนำ อ่า
อื
เราต่างคนต่างใส่หน้ากากที่สวยงามเข้าหากัน
ม
อ่า
นึกออกปะเพื่อให้เขาประทับใจในตัวเรา
อ่า
อืมแต่ว่าตอนนี้คือผมไม่เชื่ออะไรแบบนั้นแหละก็คือต้องเป็นเพื่อนกันก่อน
อ่า
อืม
คือต้องให้คนช่วยด้วย
ก็คุย
ค่อยๆคุยอาจจะต้องมีกลุ่มๆเดียวกันแล้วค่อยๆดูกันไปว่า
ไปช่วยกันสแกน
อืม
เขาเป็นยังไงจริงๆแล้วอะตอนที่ไม่มีเราอ่ะอืม
อืม
อุ้ย
ลึกมาก
อืม
อะไร
หน้าไว้
ฝั่งสาวๆนี่เลย
หน้าไว้
โยงไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เออ
ฝั่งนี้เตรียมโยงนะ เออแสดงว่าแสดงว่าแล้วตอนนี้โสดมันมีคนเข้ามาเล่นกับไปเนาะ
ไม่มีเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่รู้
ไม่มีเลยเหรอวะ
เพราะคนอาจจะไม่กล้าปีนกำแพง
เออ
ที่
เออ
ไบร์ทตั้งไว้หรือเปล่า
หรือเราปิดเน็ต
ไม่ได้ปิด
พี่เด็ก
ไม่ได้ปิดเน็ตก็มันก็มีกำแพงอยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่รู้แต่ไม่มีนะไม่ไม่ได้มีใครรู้สึกว่าไม่รู้ไม่มีใครจีบนะ
หรือเขาคิดว่าแบบว่าข่าวแบบก่อนหน้านี้แบบเราจะมีผู้หญิงเข้ามาเรื่อยๆหรือเปล่าเลยแบบไม่กล้า
เออ
เขาอาจจะกลัว
เข้ามา เออ
เออ
ก็ปล่อยเขากลัวไปผมก็อยู่คนเดียว
เอ้ย
ยืนยันว่าวันนี้เราไม่เหงา
อืม
เออตอบไม่ได้เต็มปาก
ไม่เหงา
ไหนตอบแบบหนักแน่น
ไบร์ทก็บอกว่าไม่เหงา
ตอบแบบหนักแน่น
ไม่ไม่เหงา
ไม่ปกติเราเป็นคนขี้เหงาเงาเรานอนคนเดียวไม่ได้หมายถึงเราต้องมีเพื่อน
โอ้นอนคนเดียวมานานแล้วตอนนี้นอนคนเดียวแบบหลับปุ๋ย
โอ้ย
หลับปุ๋ยด้วย
อยู่ดีก็นอนหลับได้
หลับปุ๋ย
มีอะไรกล่อมไหม
ฝันดีมาก
แต่
งงมาก
แต่หลับโดยไม่ต้องพึ่งยานอนลงนอนหลับเนาะหลับได้
ไม่ต้องหลับเองได้เลิกงานกลับบ้านนอนหลับปุ๋ยตื่นเช้าได้ยินเสียงนก
เออ
เออ
นี่คุยกับใครอยู่เนี่ย คุยกับไบร์ทเนี่ย อ่ะถ้าถ้าสเปคที่ต้องเข้ามานะวันนี้ที่กำแพงสูงไททันเนี่ยเราอยากได้แบบไหน
เออ
อ่า
เออ
อยากได้แบบไหนหรอผมอยากได้
ยื่น
คนที่ไม่ต้องมายุ่งกับผมมากอ่ะคือหมายถึงว่าเขามีทางของเขาอ่ะนึกออกไหมไม่ได้เอาชีวิตเขามาแปะที่ผมอ่ะ
ไม่ต้องมาตัวติดกัน
เออใช่ไม่ต้องมาฝากอะไรกับผมเพราะผมก็จะไม่ฝากอะไรกับเขาเหมือนกัน
เออ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแล้ววันใดที่เราพร้อมเราค่อยมา
อ่า
merge รวมกันแล้วไปข้างหน้าพร้อมกันแบบทีม อะไรอย่างนี้
เพราะมันเป็นบัญชีออมทรัพย์ด้วยกัน
ใช่อืม
นี่คุยกับไปนะ
โอเค
แต่ไบร์ททำได้ใช่ไหม แบบว่าแบบไม่ต้องมาอยู่กันอะ
ไม่ยุ่งกับเขา เออ
ทำอยู่มันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวตอนนี้ที่อยู่คนเดียวนี่ไงก็คือมันอาจจะต้อง แบบให้คุณค่ากับเวลาของตัวเองก่อนก่อนหน้านี้ผมอาจจะละเลยมันไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่เปลี่ยนแปลงก้าวหน้าเติบโต
ก็คือกลับมารักตัวเองมากกว่า
ใช่ที่ที่ที่ผ่านมาก็รักตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้แค่จะรักมากกว่าเดิม
อ๋อ
วันนี้เนี่ยหลายหลายคำมากวันนี้
หรอ
เดี๋ยวเอารวมๆกันคือเด็ดมาก
จริงเหรอ
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนสาระดี